สืบเนื่องจากนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลกรุงเทพมหานคร ที่คำนึงถึงคุณภาพของการรักษาพยาบาลในเขตเทศบาล ในปีพุทธศักราช 2494 พณท่านพลเอกมังกรพรหมโยธี คุณพระชาญวิชีเวช นายแพทย์แสงสุทธิพงศ์ และสมาชิกสภาเทศบาลนครกรุงเทพ โดยมีนายแพทย์ประพลเสรีรัตน์ ผู้อำนวยการวชิระพยาบาล และนายแพทย์เสนอตันทเศรษฐี ได้ริเริ่มให้มีโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย โดยให้ใช้สถานที่เรียน ณ วชิระพยาบาล แนวคิดดังกล่าวได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2497 โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยวชิระพยาบาล ได้เปิดดำเนินการเป็นครั้งแรก โดยคณะครูพยาบาลที่มีประสบการณ์จากศิริราชพยาบาล ได้แก่ อาจารย์อบทิพย์แดงสว่าง อาจารย์โสภีไฉนสมิทเมฆ อาจารย์สมรวยสุขพิสาร อาจารย์อินทิราวงเสรี และคณะ เป็นผู้วางรากฐานการศึกษาพยาบาล และจัดทำหลักสูตรเพิ่มเติมเนื้อหา ด้านการพยาบาลสาธารณสุข เป็นแห่งแรกในประเทศไทย การจัดการศึกษาได้มีการพัฒนาทั้งโครงสร้างทางกายภาพและด้านหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช 2517 โดยการนำของคณะผู้บริหาร ซึ่งนำโดยอาจารย์นายแพทย์ปรีชาวิทยาสารรณยุทธ อาจารย์อุบลเปรมสุด และคณะ ได้พัฒนาจากโรงเรียนพยาบาล เป็นวิทยาลัยพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยวชิระพยาบาล ต่อมาในปีพุทธศักราช 2519 จากนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ได้รวมกิจการของวิทยาลัยพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร2แห่ง คือ โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยวชิระพยาบาล และโรงเรียนพยาบาลโรงพยาบาลกลางเข้าไว้ด้วยกัน ขึ้นตรงต่อสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร โดยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรว่า วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณ การดำเนินงานของวิทยาลัย มีการพัฒนามาเป็นลำดับ เพื่อเป็นสถาบันอุดมศึกษาของกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 นำโดยผู้อำนวยการดร.สมบูรณ์เภาพัฒนาและคณะ ได้พัฒนาหลักสูตรเป็นระดับปริญญาตรี และเป็นสถาบันสมทบกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมหาวิทยาลัยมหิดล ในปี 2532 และ 2537 ตามลำดับ ในการผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีความรู้คู่คุณธรรม หลักสูตรที่เปิดสอนได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในปีพุทธศักราช 2553 วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณ ได้มีฐานะเป็นส่วนงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครในขณะนั้น ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2553 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนาม มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครเป็น มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัย ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 130 ตอนที่ 53 ก วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จนถึงปัจจุบัน จากการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ ได้เตรียมความพร้อมทั้งในด้านอาคาร สถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษา มีอาคารเรียนที่ทันสมัย อาคารหอพัก อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการจุลชีวะ ห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์ พร้อมโสตทัศนูปกรณ์ เพื่อรองรับการเรียนการสอนในทุกวัน มีหุ่นปฏิบัติการเสมือนจริง ณ ห้อง Advanced Clinical Lab ช่วยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของตนเอง ทำให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติการพยาบาลได้อย่างมั่นใจ ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคณะผู้บริหารหลายยุคหลายสมัย ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นอาจารย์พยาบาลวิชาชีพ ที่ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ร่วมมือกันส่งต่อผลงานกันมารุ่นต่อรุ่น เพื่อสืบสานปณิธานในการพัฒนาการพยาบาล นักศึกษาพยาบาล และสถาบันให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยนโยบายและการปฏิบัติที่เล็งเห็นถึงเป้าหมายในการผลิตบัณฑิตพยาบาล การพัฒนาบุคลากรทางด้านการพยาบาล และการร่วมมือพัฒนาสุขภาพคนเมือง ให้สามารถแข่งขันได้ในระดับภูมิภาคอาเซียน จนเป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำแห่งมหานคร เพื่อสุขภาพคนเมือง ปรัชญา การบรรเทาทุกข์แก่ผู้อื่น เป็นความสุขอย่างยิ่งของพวกเรา วิสัยทัศน์
คณะพยาบาลศาสตร์ชั้นนำ ที่เชี่ยวชาญการดูแลสุขภาพคนเมืองอย่างยั่งยืน
พันธกิจ คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ มีพันธกิจผลิตบัณฑิตพยาบาล และพัฒนากำลังคนด้านการพยาบาลของกรุงเทพมหานคร ให้มีสมรรถนะสากล และมีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง พัฒนาเครือข่ายกับสถาบันต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างองค์ความรู้ บูรณาการผลงานวิจัยและการบริการวิชาการ ในการสร้างเสริมสุขภาพ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนเมืองทุกช่วงวัย รวมทั้งการทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีไทย ค่านิยมองค์กร การุณ ค่านิยมองค์กร หรือวัฒนธรรมองค์กร คือพฤติกรรมจริยธรรมของบุคลากร และนักศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ ที่จะช่วยขับเคลื่อนพันธกิจของคณะ ให้ประสบความสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ มีรายละเอียดดังนี้ K
เชี่ยวชาญสุขภาพคนเมือง
A
มีจิตสาธารณะ
R
มีความรับผิดชอบ
U
มุ่งเน้นความสำเร็จ
N
มีความเอื้ออาทร
การจัดทำหลักสูตรของคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ ซึ่งได้นำนโยบายสาธารณสุขแห่งชาติ และนโยบายสุขภาพของกรุงเทพมหานคร โดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงบริการสุขภาพ และมุ่งเน้นเรื่องการพยาบาลสุขภาพคนเมือง เพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะที่สำคัญคือ มีความรอบรู้ในศาสตร์ทางการพยาบาล การผดุงครรภ์ และศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง สามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมในการปฏิบัติการพยาบาลตามมาตรฐานและจริยธรรมวิชาชีพ คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณย์ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช การบรรเทาทุกข์แก่ผู้อื่น เป็นความสุขอย่างยิ่งของพวกเรา